สบายดีพี่น้องสบายดีมื่อนี้ก็อยู่สวรรค์พี่น้องมื่อนี้ก็ออกงานพี่น้องไปอนา,าคัว่ากอะดอกหมูแต่สมัยเฮียนพี่น้องคำว่าผู้ละย้อนล้างไปกประมาณผู้ละเกือบสิบพี่น้องหูจักกันมาครับผมไปทำงานอยู่เวียงจันทร์พี่น้องเพิ่นมาจัดงานอยู่พระตะคานหมูพี่น้องอยู่สวรรค์ตะคานอันดับหนึ่งหมดละพี่น้อง,องกระซิบออกไปไปหาหมูเลยก็ ไปพากันไป,ไปี่น้องมือนี้ออกงานไปน้องด้นเราไปออกงานมูตะมูตะคนกับส้างเริ่มสา่งคำพัวไปเรื่อยๆก็ยังมีหลายคนอยู่ี่นอ้อ,นนองมือนี้ก็ไปี่น้องมูมอดมาถึงกับไปมือนี้กับซมบะไปรวมโตกันเลยี่น้องแบบมูเก่าี่น้องเป็นงานงานอะไรงานกินดองหรือว่างานทาง,าทางลาวเหมือนแบบงานกินดองไปน้องทางไทยเหนือนง,งานแต่งอะไรประมาณนี้เลยไปน้อง ไอพี่น้องเต็กะสะออกเดินทางเลรอพี่น้องมือหนึ่งก็หนุนเพียงเรียบร้อยพี่น้องมาบซองพี่น้องหมดมือเซโนเมื่อคืนกับเมื่อพี่น้องมือหมดมื่อบัตนี้ก็ฮอดงานเลยน้องสถานที่จัดงานกันใหญ่ขนาดพี่น้องผัดธนาคารเพชรสวรรค์พี่น้องฮะมากระหมูพี่น้องมือนี้เป็นบ่าวโสด หรือว <c ười> ่าบ่าวลูกติดบ่คือเพลงงามขนาดน้องใหญ่อลังการเลยเจ้าของกับเป็นหมู่น้องจัดงานจัดยังได้พี่น้องเมพ่นว่าถ่ายรูปกันจะเข้าไปงานอยู่น้อง พัตาคารนี่น้องาคารเวชสวรรค์บันบิลลี่คา อาสวัสดีพ uhm ี okay. ่น้องสวัสดีเ uh ถื่อนพี่น <as> ้องบันเดลมาฮอนง่าเลยพี่น้องพี่น้องใหญ่อลังการสวัสด <'m> ีพอ่นะสวัสดีเอฟซีใหญ่ดองงามเนาะเบียบอะไรมั้งเออเบียบอะไร เอาซาซาเอาซาเด็ดแก้วยเออแก้วกวันนี้วันเล่นได้สั่งตัวอันนี้ถ่ายรูปไห่บ้างไม่ได้เลยแขกคนก็เริ่มมากเลยพี่น้องอาหารกับพี่น้องอ่าตับรู้ขนาดเป็นยำสลัดพี่น้องมีสีสามสัตว์ตัวเขากับมาฮากับมาสองคนมากับส่างโวยพี่น้อง โอ้โหแบบไปเดิอนอะย่างไปย่างอยู่ข้ขางหน้าปา่ะบา่าต้องแบบใดไปนอน <laughs> มันเก่งๆอ,อยู่งหนา้าต่างหลังดีกว่าแต่ว่ายามเย็นสบายๆกะเป็นเด็กหลังห้องเด้นนอนั่งนี้มันสบายดีกว่าคนจังมันแนมมามลายอายากสบายเียนเด็กหลงังหลัง <laughs> ห้องปกติมัยยนดูไ <laughs> ม่หมือนย่นงไหนแบบ

ยูเลย่น้องจัดการก่อนนะซเซฟพนี่มาแต่ไาย,ย่ยาน้องเซฟออกาจัดงานอ่อนและอล่อยโต ิมเมนูของงานพัฒนาสวรรงานอกเมนูเลยก่อนาเพื่อสุขภาพยำสลัดพอยำสลัดก่อนคึ้งกึ้ด้ค่หนึ่งแคหนึงคึ้ด้ค่หนึงไหลคึ้แหนไหลค้

ได้ปยะไม่ใช่ป่ะต้นเลยไปออกไปออกงานแบบงานใหญ่ๆงานเป็นงาน,น,เ,นเอาตัวดีก่อนเมนูขักษาสุขภาพยักษสลัก ừ ừ ừ